สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถทำมาหากินรถสร้างอาชีพนะครับ เป็น SUZUKI CARRY คันนี้เลยครับ เป็นตัว 1.5 เกียร์ MT เกียร์ manual นั่นเองนะครับพี่ๆ เป็นรถปี 2022 นะครับ รถโคตรใหม่ใหม่มากๆ ไมล์โคตรน้อยนะครับ รายละเอียดเลขไมล์รุ่นย่อยราคาผมขึ้นให้แล้วตรงนี้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ เอาไปเปิด ท้ายขายของไปทำรถ food truck ได้สบายๆนะครับ มีตู้ให้แล้วเรียบร้อย เปิดได้ทั้งหมด 3 ทางนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงสวยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปชมทีละจุดนะครับพี่ๆนะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัว Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัวที่ติ๊กเกอร์คาดตรงกลางตั้งแต่หน้ามา ยันประตูด้านท้ายนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ นี่เลยครับ โคมไฟหน้าสวยใสนะครับ ล้อยางทุกอย่างใหม่หมดนะครับเพื่อนๆนะ นี่เลย แล้วก็มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็สภาพโคตรใหม่กลิ่นป้ายแดง ผมต้องบอกแบบนี้ว่ากลิ่นป้ายแดงนะครับ พี่ๆคนไหนที่เคยสัมผัสกับรถป้ายแดง ลองมาดูได้นะครับ นี่เลย ถุงพลาสติกต่างๆโอ้โหยังไม่ถอดเลยนะครับ เพื่อนๆนี่เลย เครื่องเล่นนะครับ มีติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เกียร์ MT นะครับ5 สปีด เครื่องยนต์จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ขับง่ายนะ หน้ามันสั้นครับ ใครที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือเป็นผู้ชายก็ได้ที่เพิ่งหัดขับ แต่อยากสร้างอาชีพ อยากมีรถ food truck ไว้ขายของสักคันหนึ่งอาชีพอิสระนะ นี่เลย คันนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ เลขไมล์แค่เพียง 4,081 กิโลเท่านั้น โอ้โห โคตรใหม่ครับ ดูพวงมาลัยนะ ไม่มีช้ำนะครับ พวงมาลัยสภาพสวยๆนะครับ กุญแจมีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็นี่เลย เบาะก็เป็นนั่งได้ 3 คนเลยนะ ด้านในเบรกมือนะครับ มีให้พร้อม คู book service ต่างๆ มีหมดนะครับ ช่องใส่ตรงนู้นสามารถติดตั้งจอ Android ได้เพิ่มเติม หรือจะใส่เก็บไว้เก็บตรงเก็บตังก็ได้นะครับ นี่เลย คุ้มนะครับพี่ๆ รถคันนี้บอกเลยว่าไมล์แค่เพียง 4,000 โลโคตรคุ้มโคตรใหม่นะครับ แล้วการใช้งานด้านหลังจะเป็นยังไงบ้างนะมาดูกัน ส่วนการใช้งานด้านหลังนะครับ นี่เลย โครงกระบะเดิมเลยนะครับ มีตู้เปิด 3 ทางให้นะครับ ผมเปิดโชว์ไว้ 1 ทางนะ นี่เลย คือสามารถเอาไปจอดริมฟุตบาทริมถนน แล้วก็ขายของได้เลยอาชีพนะครับ รถ food truck เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ยิ่งช่วงนี้ไม่มีโควิดแล้วออกทำมาหากินได้ตามสบายนะครับ ขายน้ำปั่นขายปลาหมึกย่างขายเคฟขายอะไรแล้วแต่จะขายนะครับ ลองคิดและสร้างสรรค์เอาเองนะครับ ส่วนตัวรถนี่เลยมาที่PATIPATออโต้นะครับ ก็เหลือแค่เพียงไป built-in พวกเคาน์เตอร์ล้างจาน หรือ เคาน์เตอร์ที่เราต้องการขายอะครับ ต้องขายอะไรเราให้ร้านเขาออกแบบให้ได้ เพิ่มอีกไม่กี่ตังค์นะครับ ส่วนตัวรถจบที่ร้าน PATIPAT ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับเพดานทุกอย่างมีไฟหมดนะครับ นี่ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ต่อไฟบ้านได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆนะ แล้วก็นี่ไฟด้านบนเพดานมีให้3ดวงนะครับ มีปลั๊กไฟบ้านมุมนู้นอีก2ปลั๊กนะครับ คือการใช้งานครบครันแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช้ไฟบ้านก็สามารถใช้ไฟตัวรถได้ ด้วยมีเครื่องปั่นไฟโดยสตาร์ทรถตั้งทิ้งไว้ประมาณนั้นนะครับนะ ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รองรับ E20 นะ นี่ถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับ E20 เขียนชัดเจนนะครับ รองรับน้ำมัน E20 นะครับ ส่วนนี้เลย ฝาตรงนี้นะครับ อาจจะมีร่องรอยสนิมเล็กๆน้อยๆแบบนี้เดี๋ยวเก็บให้เอี่ยมนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวทางร้านเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะครับทำสีพ่นสีให้ใหม่หมดในนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวรถนะ มันเกี่ยวกับตัวตู้แน่นอนครับ ตู้ถ้ารถเราจอดไว้ไม่ได้ดูแลรักษาไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดนะครับ มันก็มีคราบสนิมบ้างเป็นเรื่องเล็กน้อยเรื่องปกตินะครับ แต่ทางร้านจัดการให้ใหม่เอี่ยมทุกจุดแน่นอน เดี๋ยวจัดการให้นะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ คุ้มๆนะครับ ไมล์เพียง 4,000 โล 379,000 บาท รถปี 2022 นะครับ เป็น Suzuki Carry Food Truck ตัว 1.5 นะครับ เกียร์ MT นะ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ